สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำ slow motion ให้ smooth นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Capcut ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องไปที่ตัวของแอป Capcut ค่ะ จากนั้นก็เลือกที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วกดเลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะทำ slow motion นะคะ กดเพิ่มแล้วก็ปิดเสียงของตัวคลิปของวิดีโอที่เราเลือกมานะคะ ต่อไปก็เลือกเสียงเพิ่มเข้ามาโดยกดที่แยกออกแล้ว แล้วก็เลือกคลิปที่มีวิดีโอเสียงที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เช็คคลิปวิดีโอให้ดีนะคะ หาจังหวะให้ตรงกับเพลงแล้วก็กดคลิกที่วิดีโอนะคะ แล้วก็กดแยกฉากค่ะ นั้นก็กดเลือกที่คลิปวิดีโอนะคะ แล้วกดที่ความเร็วตามด้วยคำว่าโค้งค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเลือกการ slow นะคะ มันจะมีหลายรูปแบบในการทำค่ะ แต่ว่าเราเลือกการกำหนดเองนะคะ ต่อไปคือจะเป็นจุดแต่ละจุดในการเลือก speed ขึ้นลงของความเร็วนะคะ มันจะเพิ่ม beat ได้ค่ะ ก็ลบ beat ออกได้ด้วย แต่เราจะมาทำการ slow กันนะคะ โดยการจับจุดแต่ละจุดให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ทั้งสามจุดค่ะ เพื่อความให้คลิปของเรามัน slow ปรับแต่งให้เข้ากับจังหวะของเพลงที่เราเอามาใส่นะคะ แล้วก็ลองกด play ดู ถ้าจังหวะตรงไหนที่เรามันไม่ slow หรือว่ามันไม่เข้ากับเพลงเราก็ปรับแต่งใหม่อีกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองเช็ควิดีโอดูว่ามันโอเคเปล่า แล้วก็ไปที่ตัวของ เอฟเฟกต์ ค่ะ ไปที่ เอฟเฟกต์ วิดีโอนะคะ แล้วก็เลือกที่ Party ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ เลือก เอฟเฟกต์ ของเสมือนจริงสองค่ะ คลิกไปนะคะ แล้วก็เลื่อนปรับแต่งให้พอดีกับคลิปที่เราทำ slow เอาไว้ค่ะ แล้วทำการกด play ดูนะคะว่าคลิปของเราที่ slow มันเป็นยังไงหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ฟิลเตอร์ แล้วก็ปรับแต่งโทนสีของคลิปวิดีโอตามใจของตัวเองเลยค่ะ ต่อไปก็คือตัดส่วนของเพลงที่มันเหลือออกมานะคะ ตัดออกไปค่ะ ให้มันพอดีกับแค่คลิปก็พอ และก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ทำการบันทึก แล้วตัวคลิปที่เราบันทึกมานะคะ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเครื่องค่ะ
Your turn and twist and make it be the steel, make your balance and grip on.
Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down there, wine and go down.